ข้ามถนนกันนะครับ ซ้ายมือฝั่งนู้นเดี๋ยวเราค่อยไปดู มาทางนี้ก่อน Think Park ครับ โอ้รางวัลมิชลินเพียบติดเต็มกระจกเลยหมูกรอบเจ็ดสิบนะครับ ดูน่ากิน ครับเพื่อนๆก็ที่นี่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนห้วยแก้วนะครับ เส้นเข้าเมืองจากมหาลัยเชียงใหม่นะครับจากหน้ามอเข้าเมือง ก็ วันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนเที่ยวนะครับ ย่านนิมมาน มาเริ่มกันตรงนี้ก่อนเลย ห้าง MAYA แล้วก็เดี๋ยวจะพา เดินดูรอบๆนะครับ ว่าเป็นยังไง ทำไมคนถึงชอบมาเที่ยวกันที่นี่ เอารถมาจอดด้านล่างนะครับ ใต้ห้าง ครับก็มาถึงแล้วนะครับห้าง MAYA ชั้นใต้ดินเดี๋ยวพาเพื่อนเข้าไปดูข้างใน เดี๋ยวเราไปขึ้นลิฟต์กัน ก็มาที่ชั้นหกนะครับ ด้านบน สุกี้ตีน้อย คนก็มานั่งรอกัน เดี๋ยวพาเพื่อนออกไปตรงด้านนอกนะครับที่เป็นสวนสกายพาร์ค ไปดูวิวเมืองกัน ครับตรงนี้ ก็ตรงนี้เขามีจุดให้ดูเมืองนะครับชมวิว พามาดูตรงนี้ก่อน ก็อยู่ตรงนี้นี่สวยมากนะครับเห็นดอยสุเทพ ครับ ห้าง MAYA ก็สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ นับตอนนี้ก็ สิบเอ็ด ปี เดี๋ยวขอดูตรงนี้ ถนนห้วยแก้วนะครับ ตรงไป หน้ามช.ทางขึ้นดอยสุเทพ ชั้นด้านนี้ก็เป็นโรงหนังนะครับ เอส เอฟ เอ็กซ์ Cinema ก็ห้างใหญ่ๆเชียงใหม่ก็จะมี สามห้างเนาะตอนนี้เซ็นทรัล แอร์พอร์ตเซ็นทรัลเฟสแล้วก็ MAYA ครับมีลิฟต์นะลิฟต์ตรงนี้ ลิฟต์แก้ว อ๋อตรงนี้เขามีแผนที่มีผัง ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ ขอบคุณครับ ก็มีโอกาสมาเที่ยวนะครับห้าง MAYA ตรงนี้เดี๋ยวเรามา ข้าม ข้ามถนนกันนะครับไปทางนู้นเดี๋ยวจะพาเพื่อนไปอีกฝั่งด้านนู้นนะครับเป็น Think Park โอ้ตรงนี้เขามี เล่นไวโอลิน ก็จะเป็นสี่แยกที่ วุ่นวายพอสมควรนะครับตรงนี้ ถนนเส้นนิมมานนะครับด้านหน้าผมตรงเนี้ย เอ่อเป็นการบริจาคที่ดินนะครับของตระกูลนิมมานเหมิน โดยนายกีแล้วก็ แม่นายกิมฮอ นิมมานเหมินนะครับ ก็ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหก ถ้านับอายุแล้วก็ประมาณสัก หกสิบปีได้แล้วมั้งครับ ตอนนี้ เป็นที่ดินที่ทางตระกูลนิมมานเหมินมอบให้นะครับ ตัด เชื่อมระหว่างถนน ห้วยแก้วนะครับแล้วก็ถนนสุเทพเชื่อมต่อกันระยะทางประมาณสัก เอ่อกิโลกว่านะครับหนึ่งกิโลสามร้อยเมตรประมาณนั้น ครับก็ตรงนี้ครับ ผ่านมาหกสิบปี ตอนนี้ก็เจริญมากเมื่อก่อนตรงด้านหน้าตรงนี้เป็นโรงแรมดินคำ แล้วก็ ตรงที่เป็นร้านอาหารตรงนั้นนะปัจจุบันเป็นร้านอาหารนาราเนี่ยก็มีมานานแล้วนะครับก่อน ก่อนตอนที่เป็นโรงแรมละ นะครับร้านอาหารนารา ซ้ายมือฝั่งนู้นเดี๋ยวเราค่อยไปดู มาทางนี้ก่อน Think Park ครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง เรียกว่าอะไรดี community สไตล์แบบออกญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย ไม่หน่อยอ่ะเป็นแนวญี่ปุ่นเลยเดี๋ยวพาเพื่อนไปตรงนู้นนะครับตรงนู้นเขาจะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูแล้วกัน สถานีรถไฟใต้ดินทำจำลองไว้ตรงนี้ ก็มีคนเดินลงมา <laughs> เดินลงเดินขึ้น ไม่ไปไหน อยู่ที่เดิมตรงนี้ ก็มาลองเดินดู ก็มีรูปปั้นนะครับจำลองนะครับฮาจิโกะ สุนัขที่ซื่อสัตย์แห่งชิบูย่านะครับของญี่ปุ่น มีเรื่องราวของ ของเขานะครับของน้องหมาทำเป็นหนังด้วยสร้างเป็นหนัง มีทั้งแบบของญี่ปุ่นนะครับดั้งเดิมอันนี้มารุโกะ แล้วก็มีของฮอลลีวูดเขาเอาไปสร้างนะครับริชาร์ดเกียร์เล่นเป็นพระเอก ตรงนี้ก็บริเวณรอบๆก็มีร้านอาหารนะครับปิ้งย่างติ่งเกาหลีนะครับบุฟเฟ่สองร้อยหกสิบเก้าบาท เออ ก็ถ้า ทางข้ามม้าลายทางม้าลายเนาะแล้วก็ ไฟเขียวไฟแดง จำลอง ตรงนี้ก็นี่ครับมาดู มีรูปภาพนะครับ street art สวยๆให้ดูตรงนี้ เห็นฝาผนังนะครับ American Tourister นะครับ ให้เพื่อนดู แล้วก็ตรงนี้ โอ้ ให้ดูครับ อ่ะวนหนึ่งรอบ ตรงนี้ก็เป็นร้านขายของขายกระเป๋านะครับเก๋ๆ อันนี้โรงแรมนะครับอิสติน โอ้ปลาทูน่า คีบน้ำเงิน อันนี้ไม่ใช่ของจริงเนาะแต่ว่าข้างล่างนี่ของจริง ปลาคาร์ฟตัวเบ้อเร่อเลย โอ้ นะครับดู ตรงนี้ก็มีเป็นร้านนะครับ ซุ้มๆปิ้งย่าง อ๋อตรงนี้มีโซนขายอาหารนะครับ แล้วก็ไปนั่งทานด้านนู้นได้ นะครับ มาดูอีกมุม มุมนี้ก็สวย ห้าง MAYA ซ้ายมือ น่ากิน อันนี้ก็เกี๊ยวซ่า หกชิ้น หกสิบห้า อันนี้ก็ไอศครีม สวัสดีครับ ผัดผักบุ้งก็มี อ๋อกะเพราก็มีอาหารไทยด้วย ผัดไทยอ๋ออันนี้ร้านอาหารไทย ครับ อันนี้ beef pork นะครับ พรีเมียม ผลไม้นะครับ มะพร้าว หกสิบเก้า ก็ซื้อแล้วก็มานั่งกินตรงโต๊ะนี้ได้เนาะ อันนี้น่ากินไม้ละสี่สิบไก่นะครับ vegetable สี่สิบ แล้วก็มี หมูนะครับ โอ้เยอะแยะ เข้าไปดูนิดนึง โซนนี้โซนร้านอาหาร เดี๋ยวพาเพื่อนไปด้านนู้นก่อนเนาะ ไปดูตรงร้านนารา ร้านอาหารไทย ก็อีกหนึ่งร้านแบรนด์ไทยนะครับ ของคนไทยทำ นาราไทยคูซีน มาแวะดูกันตรงนี้ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเรือ อ๋อ อันนี้เห็ดถอบหรือเปล่าเนี่ย แกงคั่วเห็ดถอบนะครับ มี ห้าร้อยห้าสิบบาท แกงเผ็ดเป็ดย่าง โอ้ หลายเมนู เมนูไทยๆเลย ตรงนี้โรงแรมนะครับ แล้วก็ด้านนู้น ร้านอาหาร ร้านไวน์ เดี๋ยวเราข้ามมากันตรงนี้ ไปเข้าด้านหน้า ก็ไม่รู้ตรงไหนเป็นด้านหน้าด้านหลังเนาะ เดี๋ยวไปเข้าด้านนี้อ่ะ เข้าตรงถนนนิมมาน เข้าได้หลายทางเนาะ นักท่องเที่ยวเยอะอยู่นะครับ ตรงนี้ ย่านนิมมาน ร้านนี้ก็นักท่องเที่ยวเต็มเลย จิงโจ้ฟาร์มคิทเช่นนะครับ เข้าไปลานตรงตรงกลางตรงนี้เขาชอบมีงานจัดกิจกรรมกัน วันนี้ก็มี วันนี้เขาก็มีนะครับมาจัดออกบูธขายเสื้อผ้า เป็นงานเสื้อผ้า ชั้นสองนี่ก็เป็นขายของนะครับ รอบเลย เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวพาเพื่อนไปทางนี้ทางนี้ก่อน เข้าไปด้านใน ก็จะมีร้านอาหาร ร้านขายของเยอะหลายร้านอยู่ ตรงนี้ก็ร้านอาหารนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะนะครับที่นี่ วันนิมมาน พาเข้ามาตรงนี้อันนี้ขายอะไรเนี่ย น้ำหอม โอ้ ตรงนี้เข้าท่า กราฟ คาเฟ่นะครับ แล้วก็ เออ สวย เขาส่องราคาหน่อยนะ ไม่มีนะครับ ด้านกลางเขาก็จะมีรถ อันนี้ก็นะครับ ชั้นนอก น้ำหอม นี่ก็ขายเครื่องประดับเนาะ สร้อยตุ้มหู โอ้ อันนี้ผ้าสวย เหมือนผ้ามงเลย ไม่น่าใช่ เก๋ดิ เขียวไข่กา ตรงนี้ อ๋อรางวัลมิชลินเพียบติดเต็มกระจกเลย เดี๋ยวพาเพื่อนดูเมนู เดี๋ยวให้เขาเขามี present ตรงนี้นะครับ มาปิดชาไทย น้ำมะม่วง ด้านในก็ตกแต่งร้านนะครับ สวยงาม อันนี้ยำส้มโอนะครับสองร้อยสี่สิบบาท มะเขือเผา มะเขือเผาน้ำปลาหนึ่งร้อยสามสิบ หมึกโปรดปราน เมนูเยอะอยู่ครับ ข้าวตังหน้าตั้งนะครับหนึ่งร้อยหกสิบ อันนั้นก็จะราคาย่อมยาวกว่า อันนี้ เจียทงเฮงนะครับ สาขานิมมาน โอ้โต๊ะเต็มหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ ถั่วลันเตาผัดกุ้งสองร้อยหกสิบ อาหารจีนนะครับภัตตาคารจีนเขาก็มีหลายสาขา ดั้งเดิมนี่ก็อยู่ตรง อะไรเนี่ยตรงข้ามกับ โรงแรมเชียงใหม่พลาซ่านะครับอันนั้นเปิดมานานละแล้วก็ อีกสาขาก็ตรง เส้น ซูเปอร์ไฮเวย์ก่อนถึงเซ็นทรัลเฟส ต้มตุ๋นหรืออะไรไม่รู้ โซนตรงนี้ก็จะเป็น ขายอาหารนะครับเป็นล็อกเป็นล็อกไป พาไปดูเยอะแยะ ก็มีหลากหลายนะครับร้านอาหาร อันนั้นขายผลไม้ โอ้ตรงนี้คนเยอะ อันนั้นมะพร้าว เปาเฮงกี่ซาลาเปา ซาลาเปาโฮมเมด แล้วก็มีอาหาร ด้านหลัง ข้าวมันไก่เห็นละข้าวหน้าเป็ด ข้าวหมูกรอบ อัน นะครับราคาเจ็ดสิบ ร้อยห้าสิบ หกสิบ บะหมี่หมูกรอบเจ็ดสิบนะครับ ดูน่ากิน คนก็มานั่งกินกัน อันนี้ ข้าวต้มปลา กะเพราหมูกรอบหกสิบห้าราคาก็โอเคนะ นะครับเขาก็ทำกันด้านหลัง อันนี้ซอยหนึ่งเนาะนิมมานซอยหนึ่ง มาออกทะลุมันทะลุถึงกันได้หมดเนาะ เส้นตรงเนี้ยครับ มันจะมีเป็นบางวันเข้ามาจัดตลาดไว้มาร์เก็ต แต่วันนี้ไม่มีเนาะกลับเข้าไปที่เดิม โคโคมิ ข้าว ข้าวในซอย เอาเข้าไป อันนี้โกยี ข้าวมันไก่ ครับ ของกินมีเยอะมีหลากหลายเนาะก็แล้วแต่จะเลือกเพื่อนมาก็จะนั่งร้านอาหารกันก็ได้ ก็จะมีอยู่สองสามร้านนะครับร้านใหญ่ๆด้านหน้าก็อะไรนะจิงเจิ้น จิงเจิ้นฟาร์มคิทเช่นใช่ไหมแล้วก็จะมีเจียทงเฮงมีร้านเขียวไข่กานะครับก็เป็นร้านอาหารอย่างดีแล้วก็ด้านในก็จะเป็นโซน โซนแบบเนี้ยครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูอีกชั้นหนึ่งนะครับชั้นสองที่เขาขายอาหารเอ้ยขายของกันตรงนั้น ครับตอนนี้ก็มาอยู่ชั้นสองแล้วนะครับพาเพื่อนมาดูของขายเยอะมาก ก็เคยมาหลงทีนึงละหาทางออกไม่เจอ นะครับก็มี เพื่อนดูเอาแล้วกันเนาะ วันเว โอ้อันนี้มียัน ยันแมวแปดสิบบาท เออน่ารักดี แล้วก็ชุดชั้นใน ตรงนี้ก็มีเสื้อผ้านะครับ หกร้อยเก้าสิบ อันนี้ก็เครื่องหนัง กระเป๋าเข็มขัด ตามลูกศรไป อันนี้รองเท้า ห้าร้อยเก้าสิบ เออ นักท่องเที่ยวชอบเนาะรองเท้าแบบนี้ นักท่องเที่ยวจีนซะเยอะ คนขายก็พูดจีนได้ด้วย อันนี้พวงกุญแจ อันละร้อย ร้อยห้าสิบแปด สองอันสามร้อยสิบบาท อันเล็กนี้แปดสิบห้าบาท นักท่องเที่ยวชอบ แล้วก็อันนี้ก็แมกเนตเหมือนเดินไปอยู่ในบาซ่าเลยเนี่ยแบบเนี้ย สองอันร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้ก็เออน่ารักดี อันเล็กๆพวงกุญแจแมว โอเคครับไปกันต่อ โอ้ร้านวิน ครับเยอะแยะของฝากนะครับ อันนี้ก็สวยสมุด ก็เพลินดีนะครับเดินเล่นตรงนี้ อันนี้ก็ไม้นะครับช้อนไม้ตะเกียบไม้ วันม่วนใจไทยมัสสัต อ๋อ มีเขานวดกันตรงนี้ด้วยนะครับ วันม่วนใจ วนัสนันอ๋อวนัสนันอยู่ตรงนี้ ของฝากจากเชียงใหม่นะครับอันนี้พริกแกง น้ำพริกข้าวซอย พริกแกงเผ็ดเขียวหวาน น่าจะเดินวนน่าจะ ใกล้ครบรอบแล้วมั้งผมว่า ทางออกมันเป็นทางเดินทางเดียวนะวันเวย์ โอเควนหนึ่งรอบนะครับมาออกทางนี้ ตรงบันไดเลื่อนเนี่ยนะครับ เขาจะบังคับให้เราเดินเดินบนเนาะ เออไอเดียดี เนี่ยครับเข้าเมื่อกี้เราเข้ามาทางนี้เนาะ ขาลงก็มาลงทางนี้ ก็คือถ้าขึ้นมาเนี่ยคุณต้องเดินหนึ่งรอบนะครับ วน หนึ่งรอบแล้วก็ลง ครับเพื่อนๆก็ที่นี่นะครับ ย่านนิมมาน พาเพื่อนเที่ยวสองสามที่นะครับ MAYA Think Park แล้วก็ One Nimman สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า หลงเชียงใหม่สวัสดีครับ กลับบ้าน
ผมเห็นพี่ในคลิปก็ผมก็มาทัก
เออ ครับ พี่พี่อะไรครับอันนี้เจอเอาคุณเอกนะครับเจอกัน
ชื่อเอกครับ ชื่อชื่อชื่อ ชื่อที่ในเขาเรียกว่าอะไรนะ ชื่อที่ในคอมเมนต์น่ะ
ครับอ๋อคุณเอกคอมเมนต์ให้ช่องผมด้วย
มีมีมีชื่อว่าก็ติดตามพี่เลยอ่ะกดเขาเรียกว่า
ครับ ครับครับ
เอกจัง
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ครับครับ
เอกจังพี่นะดูดูจะเป็นตัวการ์ตูนซามูไรอ่ะ
ครับผม อ๋อได้เจอตัวจริง
พอพี่เห็นจำได้เหรอฮะที่ผมชอบ
อ๋อจำได้จำได้ครับผม
สวัสดีครับวันนี้ดีใจนะที่ได้มาเจอเจ้าของช่องที่
ครับ
นั่นนะครับผมผม
โดยบังเอิญมานี่นี่ฮาชิฮาจิโกะ
ฮาจิโกะ